สวัสดีครับนักเรียนนะครับชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับหลักการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานนะครับซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายทั้งอยู่กับที่แล้วก็เคลื่อนที่แล้วก็มีอุปกรณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแต่ว่าชั่วโมงนี้นะครับครูจะให้ฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานก็คือกิจกรรมการกายบริหารประกอบเพลงนะครับซึ่งเป็นการกายบริหารประกอบเพลงเราสู้นะครับแต่ว่าชั่วโมงนี้เราจะฝึกท่าก่อนนะครับยังไม่ต้องใส่เพลงนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดแปดท่านะครับแปดท่าในหนังสือเรียนของเรานะครับแต่ว่าวิธีการฝึกเดี๋ยวครูจะให้ฝึกทีละท่านะครับเดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ดูท่าที่หนึ่งนะครับท่าที่หนึ่งนะครับแต่ละท่าจะมีทั้งหมดหกจังหวะนะครับแต่จะสลับซ้ายขวานักเรียนดูนะครับท่าที่หนึ่งนะครับยืนตรงนะครับเริ่มจากเท้าขวาแยกไปทางขวาพร้อมกับกำหมัดขวาขึ้นมานะครับข้างหน้า หนึ่ง สอง สาม จบแล้วครับทางขวาต่อไปเป็นทางซ้ายแต่นับต่อนะครับ สี่ ห้า หกจบแล้วครับท่าที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่คือท่าที่หนึ่งนะครับ มีหกจังหวะเหมือนกันท่าที่สองเริ่มจากทางขวาก่อนนะครับแยกเท้าขวาพร้อมกับเอามือวางที่หน้าอกหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับต่อไปทางซ้ายนับต่อนะครับสี่ ห้า หกอ่าจบครับท่าที่สองเห็นไหมครับไม่ยากเลยต่อไปท่าที่สามนะครับท่าที่สามนะครับท่าที่สามเริ่มจากเท้าขวาแยกไปด้านข้างนะครับมือขวาชี้ขึ้นด้านบนนะครับแต่เวลาทำให้พร้อมกันนะครับระหว่างมือขวากับเท้าขวานะครับหนึ่ง สอง สามต่อไปเปลี่ยนเป็นทางซ้ายแต่นับต่อ สี่ ห้า หกจบแล้วครับท่าที่สามนะต่อไปท่าที่สี่นะครับต่อไปท่าที่สี่นะครับแยกเท้าขวานะครับแยกเท้าขวาพร้อมกับมือขวาชี้ออกด้านข้างหนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สามต่อไปเปลี่ยนเป็นทางซ้ายนะครับ สี่ ห้า หกจบแล้วครับท่าที่สี่ไม่ได้ยากเลยแต่มีทั้งหมดแปดท่านะครับต่อไปท่าที่ห้าครับนะครับต่อไปท่าที่ห้านะครับแยกเท้าขวาเหมือนเดิมนะครับเริ่มจากเท้าขวานักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเริ่มจากทางขวาก่อนนะครับต่อไปท่าที่ห้านะครับหนึ่ง สอง สาม ต่อไปเปลี่ยนสลับเป็นทางซ้าย สี่ ห้า หก จบแล้วครับท่าที่ห้าเห็นไหมต่อไปท่าที่หกนะครับท่าที่หกนะครับเริ่มจากทางขวาเหมือนเดิมนะครับแยกเท้าขวาพร้อมกับเอามือ วางเฉียงลงด้านข้างหนึ่งนะครับสอง สามต่อไปเปลี่ยนทางซ้าย สี่ ห้า หกจบแล้วครับท่าที่หกต่อไปท่าที่เจ็ดครับใกล้แล้วใกล้แล้วท่าที่เจ็ดนะครับทางขวาเหมือนเดิมนะครับแยกเท้าขวายื่นแขนออกมาเสมอกับไหล่ นะครับหนึ่ง สอง สามต่อไปเปลี่ยนทางซ้าย สี่ ห้า หกจบแล้วครับท่าที่เจ็ดต่อไปเป็นท่าที่แปดท่าสุดท้ายนะครับนะครับ ท่าที่แปดท่าสุดท้ายจะคล้ายๆกับท่าที่สองนะครับแต่ว่าให้กำหมัดนะครับดูตัวอย่างนะครับท่าที่แปดเริ่มจากทางขวา หนึ่งนะครับจะคล้ายกับท่าที่สองแต่กำหมัดนะครับหนึ่งนะครับสอง สามดึงกลับมาเหมือนเดิมต่อไปทางซ้าย สี่ ห้า หกจบแล้วครับแปดท่าต่อไปมาดูนะครับต่อไปมาดูทำแบบต่อเนื่องทั้งแปดท่า
สาม
ต่อไปมาดูทั้งหมดทั้งแปดท่านะครับ ทั้งแปดท่าเลยแต่ให้ทำต่อเนื่องนะครับให้ทำต่อเนื่องนักเรียนให้นับจังหวะก่อนนะครับเราอย่าเพิ่งใส่เพลงนะครับเราจำท่าให้ได้ฝึกท่าให้ได้ก่อนนะครับอ่าดูท่าทั้งหมดเลยทั้งแปดท่าแบบต่อเนื่องเตรียมนะครับยืนตรง จะเริ่มจากทางขวานะครับจะเริ่มจากทางขวาก่อนเสมอ นะครับทั้งหมดแต่ละท่าจะมีหกจังหวะ นะครับอ่าพร้อมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกต่อไปท่าที่สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกท่าที่สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกท่าที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ท่าที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ท่าที่หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกท่าที่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกท่าสุดท้ายท่าที่แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกจบแล้วครับทั้งแปดท่าแบบต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวจะให้นักเรียนลองฝึกนะครับหรือทำเวลาว่างก็ได้นะครับอย่าเพิ่งใส่เพลงนะครับเรา ทำท่าให้ได้ก่อนนะครับหรือฝึกท่าให้ได้ก่อนนะครับ สำหรับท่าที่ครู ฝึกหรือทำตัวอย่างให้ดูเมื่อกี้นะครับเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานนะครับก็คือกิจกรรมเข้าจังหวะ นะครับซึ่งเป็นการเคลื่อนไหวร่างกาย ประกอบเพลงเราสู้นะครับแต่ที่ทำตัวอย่างให้ดูก็คือเป็นท่านะครับเพราะฉะนั้นเราฝึกท่าให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยนำเอาเพลงเข้ามาใส่ นะครับฝากให้พวกเราลองฝึกนะครับลองปฏิบัติดูนะครับ ถ้าเกิดเราทำได้หรือทำคล่องแล้วนะครับก็ให้เอาเพลงมาใส่นะเอาเพลงมาใส่เดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูนะว่านำเพลงมาใส่แล้วในการฝึกแต่ละขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับ